ส่งท้ายเดือนสิงหาคมเดือนแห่งวันแม่ เจ๊จะพาไปดูคู่แม่ลูกสุดน่ารัก อย่างปิงปองกับคุณแม่น้อย คู่เนี้ยเขารักกันแบบที่คุณแม่ยอมเป็นให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะให้ร้องเพลง
ให้ลำบากลำบากทำไม แต่เงิน
ให้เต้นก็ไม่หวั่น
เจ๊น้อยแรงๆเลยเต้นแรงแรง เต้นแรงๆอีกเลย
หรือจะให้เป็นยูทูบเบอร์ก็สบายมากค่ะ
ตรงนี้เหมาะกับการออกกำลังกายมากเลยค่ะ เพราะมีพวกผู้ชายเยอะค่ะ คือสระว่ายน้ำคือเป็น signature ของที่นี่นะคะ ว้ายนี่ก็คือตัวนะคะ
คุณแม่น่ารักแบบนี้หนูปิงปองเขาเลยต้องขออ้อนคุณแม่แบบหวานๆซะหน่อย
ไม่ต้องมารักกันหรอกไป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  ไปเลยไปเลย กูจะบ้าตายกูจะบ้าตายอย่ามาลุกอะไรกันฉันเนี่ย
แบบนี้ก็เรียกว่าหวานได้แล้วเนอะ
กูจะบ้าตาย
เจ๊เอ็นดูเอ็นดู
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ